ใครๆก็มักพูดว่าเลนส์ย่อบางเยอะเนี่ยน้ำหนักมันก็จะน้อยกว่าเลนส์ที่ไม่ค่อยได้ย่อนะอ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันระหว่าง หนึ่งจุดห้าหก ของ Agate กับ หนึ่งจุดหก Duotech ของ Agate นะตัวเนี้ย หนึ่งจุดหก จะย่อบางมากกว่าครับ หนึ่งจุดห้าหก ก็จะย่อบางน้อยกว่า หนึ่ง ขั้นละกัน สองตัวนี้ชิ้นหนึ่งน้ำความกว้างขนาด เจ็ดสิบ มิล อีกชิ้นหนึ่งความกว้างขนาด เจ็ดสิบสอง มิล สาเหตุเพราะว่าตัว หนึ่งจุดหก diameter ของแม่พิมพ์มันจะกว้างกว่าเล็กน้อยอ่ะกดเขาบอกกันว่าเลนที่ย่อบางมากจะมีน้ำหนักน้อยกว่าเลนที่ไม่ค่อยย่อบางถูกไหมอ่ะ หนึ่งจุดห้าหก ครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก หนึ่งจุดหก ครับที่ย่อบางมากกว่า อ้าวไอ้เหี้ยแม่งสึกหนักหนักกว่าเฉยเลย คือมันเป็นแบบนี้เนาะผมอยากให้คุณลืมเรื่องย่อบางเยอะกว่าแล้วมันจะเบากว่านะสาเหตุนั้นเพราะว่าเลนที่ย่อบางมากๆเนี่ยมันจะมีน้ำหนักต่อมวลเนี่ยที่หนักกว่าเลนที่ไม่ได้ย่อไอ้ความเชื่อที่ว่าเลนย่อบางมันจะมันจะหนักน้อยกว่าเนี่ยมันก็เลยไม่จริงเพราะว่าน้ำหนักต่อมวลของตัวย่อบางเยอะๆเนี่ยมันจะหนักกว่าอยู่แล้วนะ ทั้งๆที่เลนก็ไม่ได้ทำการตัดอะไรเลยทั้งคู่ แต่น้ำหนักมันเสือกมากกว่าผมบอกให้ว่าสองตัวนี้น้ำหนักมันเท่าๆกันครับ เนื่องจากว่าอันหนึงเนี่ยไอตัวเลนส์ หนึ่งจุดห้าหก ของ Agate เนี่ยขนาดของมันอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิล แต่ไอตัว หนึ่งจุดหก Duotech เนี่ยน้ำหนักขนาดของมันจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบสอง มิล มันต่างกันนิดหน่อย แต่ก็คือที่มาว่าทำไมมันถึงหนักกว่าเล็กน้อยเนาะถ้าเราให้มันมีขนาด เจ็ดสิบ มิลเท่ากันเนี่ยผมบอกเลยว่าสองตัวเนี้ยน้ำหนักจะเท่ากันอ้าว แล้วไหนคือความหมายของคำว่า ย่อบางมากกว่าแล้วมันจะเบากว่าซึ่งมันไม่จริงถูกไหม มันไม่จริงจริงๆนั่นแหละครับน้ำหนักต่อมวลมันเยอะคุณทำการตัดเลนเรียบร้อยเนี่ยขนาดของเลนเนี่ยจะเป็นขนาดจริงมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันเบากว่าได้แต่ผมกล้ายืนยันว่าความเบาที่มันแสดงผล มันจะต่างกันไม่เยอะครับประมาณ หนึ่ง สอง สาม มิลเท่านั้นเองถ้าคุณเอาสายตาเดียวกันมาเปรียบเทียบนะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องย่อบางแล้วเลนจะเบากว่า ใช้ไม่ได้จริงๆนะเป็นเรื่องที่ฟังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่การเลือกแว่นที่มีขนาดไซส์เล็กลง ไม่ใหญ่ อันนั้นแหละช่วยทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเลนส์มันเบากว่าเดิมแล้วก็บางกว่าเดิมได้ครับ